สวัสดีครับ ผมนาย suthinan unruean รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เจ็ด ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสุนทรียสนทนานะครับ ผมชอบเล่นบาสมาก แล้วผมได้อยู่ในทีม ได้ไปคัดของทีมตัวมอนะครับ แล้วก็มีคนเก่งๆมากมาย ผมไม่รู้ว่าจะทำไงดี ผมถึงอยากติดตัวมอ แล้วผมก็ขึ้นไปคัดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มีโค้ช มีน้องๆ มีพี่ๆ มีเพื่อนๆนะครับ เขาก็เล่นเก่งกันมาก จนแบบผมคิดว่าผมท้อแล้ว แต่ผมก็ยังไปซ้อมไปซ้อมไปเรื่อยๆ จนปีหนึ่งผมได้มาขึ้นติดตัวมหนึ่งในสิบห้าคนที่เขาคัดไปแข่ง รอบแรกผมได้ไปแข่งระดับภาค อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ คู่แรกแข่งเจอมราชภัฏสารคาม ผมบาสมาเล่นสี่ quarter ผมรอลงอยู่ quarter แรกผมก็รอแต้มแต้มทีมมหาสารคามตอนนั้นขาดมาก ผมรอลง ผมนึกว่าโค้ชจะให้โอกาสผมลงก็ยังไม่ใช่ quarter แรก quarter สองก็ยังไม่ใช่ครับ แล้ว quarter สามก็ยังไม่ใช่ quarter สี่ผมได้ลงประมาณห้านาทีสุดท้าย ผมแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลย เครื่องยังไม่ติดเลย แล้วก็ลงไปไม่ได้ทำแต้มด้วย ผม fail มาก ผมก็ได้กลับมาซ้อมอีก ซ้อมถึงสามทุ่ม ซ้อมถึงสามทุ่ม แล้ววันต่อไปผมก็ได้ไปแข่งเจอมราชภัฏอุบลก่อน แมตช์ที่สอง เพื่อว่าจะแข่งกันว่าใครเป็นหัวสาย แข่งกันว่าใครเป็นหัวสายนะครับ ผมก็รอ แต่แมตช์นี้ราชภัฏอุบลก็เล่นดีครับ เก่งด้วยปีนั้น ผมก็ได้ลงไป quarter แรก สองนาทีสุดท้ายไปแบ่งเบาภาระรุ่นพี่ แบ่งเบาภาระเพื่อน ผมเล่นตำแหน่งการ์ดจ่าย ผมถือบอล ผมก็เล่นไปเล่นไป ผมก็จ่ายบอลเสียบ้าง ชูตไม่ลงบ้าง แล้วก็ quarter สองก็มีเพื่อนๆพี่ๆลงไปเล่นครับ แล้ว quarter สามทีมสารคามได้พลิกกลับมานำทีมราชภัฏอุบล ผมแบบ จังหวะนั้นผมโคตรดีเลย ทีมแบบมีไฟมาก ป้องกันส่งเสียงช่วยกัน ในการเล่นบาสคือความเป็นทีมผมว่าต้องต้องมีระบบทีมถึงจะชนะได้ แล้วก็ ทักษะเฉพาะตัวก็ใช่ แต่ว่าผมว่าการเป็นทีมสำคัญสุดแหละ ระบบทีม ดีที่สุด ผมเชื่อว่าการเล่นบาสที่เป็นทีมคือแบบดีสุด ควอเตอร์สี่มาสารคามได้แบบ แต้มนำยี่สิบแต้ม ผมแบบโอเคแล้วผมก็ลงไป ผมได้ไปทำสองแต้ม แล้วก็โดนเปลี่ยนออกครับ เพราะว่า โค้ชเขาเปลี่ยนออก แบบนักกีฬาคนไหนเต็มที่เหนื่อยแล้วโค้ชเขาก็จะเปลี่ยนออกนะครับ คราวนี้แมตช์ที่สามเจอม ขหรือว่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ผมได้ ก็ตามที่ผมบอกระบบทีมคือดีที่สุดแล้ว มขเขาก็ระบบทีมดี ผมได้ไปช่วยรุ่นพี่เปลี่ยน ถือบอลตอนสองควอเตอร์แรก ได้ลงบ้าง ได้ออกบ้าง แล้วก็ เกมนั้นคือดีครับ ถ้าสมมติถ้าแพ้ สารคามก็ไม่ได้ไปรอบประเทศ แต่ว่าสารคามชนะครับ ผมได้ไปช่วยรุ่นพี่ไปช่วยเพื่อน เล่นถือบอล รุ่นพี่เขาก็เก่ง รุ่นพี่เก่ง เพื่อนก็เก่ง ทุกคนในทีมผมแมตช์นั้นผมภูมิใจสุดเลย คือเล่นเป็นระบบทีมมาก ไม่มีใครด่ากัน ไม่มีใครว่ากัน เสียก็ลงมาป้องกัน พวกตัวสำรองก็ส่งเสียงให้กำลังใจกันดีมากครับจง แมตช์นั้นจน ทีมมหาสารคามชนะ มขอนแก่นได้ไปรอบประเทศที่อุดรธานี เป็นปีแรกที่พวกผมได้ไปรอบประเทศ ที่ผมได้ไปรอบประเทศกับเขา แล้วก็มาเราก็กลับมาซ้อมเดือนนึง เดือนนึงที่มหาวิทยาลัยสารคามอาคารนั้นได้กลับมาซ้อมได้มีร่างกาย ทุกคนร่างกายดีมากครับ ไม่มีใครแบบ โทรม ทุกคนพร้อมที่จะแข่งรอบประเทศมากเลย แล้วก็แมตช์แรกผมได้ไปเจอทีมผมได้ไปเจอมสว เขาเล่นเก่งมากบาสในกรุงเทพคือเขาเป็นระบบ ทักษะเฉพาะตัวเขาดีมากเลย เขาก็เล่นไปพวกผมสู้ไม่ไหวแพ้แต่ว่า แพ้ไม่ค่อยขาดครับประมาณสิบห้าแต้ม ตอนควอเตอร์สี่ก็ตามมาเหลือเจ็ดแต้มแล้วก็โดนเขา นำมาเขามาฉีกแต้มตอนควอเตอร์สุดท้าย ในสายผมตอนนั้นน่าจะมีมสว มราชมงคลกรุงเทพ แล้วก็มสารคามครับ ซึ่งถ้าเข้าเป็นที่สองของสายจะได้เข้ารอบ สิบหกทีม แล้วแมตช์ที่สองพวกผมก็ได้เจอมราชมงคลกรุงเทพพวกผมชนะไปประมาณ เจ็ดสิบต่อ เจ็ดสิบหกต่อห้าสิบนี่แหละครับ พวกผมแบบโคตรดีใจเลยได้เข้ารอบสิบหกแต่เข้ารอบสิบหกไปเจอทีมมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยกรุงเทพคือเขาก็เก่งอยู่แหละเขาปีนั้นเขาเป็น ที่สอง เขาได้ที่สองของรายการมหาวิทยาลัยรอบประเทศ เขาแบบ ในแมตช์นั้นพวกผมไม่ไหวเลย เขาเล่นเก่งมากทักษะเฉพาะตัวก็ดี ก็คือเขาไม่เหนื่อยด้วยพวกผมว่าผมร่างกายพวกผมร่างกายดีแหละแต่ว่าเขาร่างกายดีกว่าผมแบบ ไม่ไหวเลยจนกลับมาปีหนึ่งก็ได้กลับมาซ้อมอีกก็มีน้องๆขึ้นมาซ้อมด้วยเด็กใหม่ปีหนึ่งก็เก่ง คนที่อยู่ปีสองปีสามปีสี่ก็ขึ้นมาซ้อมก็มาขัดกันรวมกันเก่ง ครับ แล้วก็มา ได้ไปรอบประเทศรอบไปรอบภาคแข่งที่โคราช ส่วนตัวผมไม่ได้ไปเพราะว่า ปีนั้นผม มีงานเยอะแล้วก็ไม่ว่างไปขึ้นไปซ้อมโค้ชก็เลยไม่ได้เอาด้วยครับ แต่ผมเชื่อว่า ปีนี้ สารคามผมเชื่อว่าได้ไปรอบประเทศแน่นอน ผมว่าเก่งมาก ปีนี้ผมรู้สึกฟูมาก ส่วนตัวผม ผมจะพยายามไปซ้อมตั้งใจของครับ